มันจับไปโดยที่มันแหมมันไม่อับอายชาวบ้านชาวเมืองเขาเขามันหมดสมัยไอ้สมัยทาสได้หน้าหยี ถ้ามีแต่การแสดงออกมันเด็กมันก็มีแต่มือเนาะมันก็ความที่มันไม่พอใจมันก็ออกไปแสดงออกมันก็ยังบีบบังคับจับเด็กบอกไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงนี่ มึงไปทีนึงห้าหกสิบคนเป็นร้อยเด็กคนเดียวเนี่ยนะมึงทำซะอลังการเลยไอ้หน้าหี ถามมึง มึงกลัวนักเหรอไอ้สัตว์เออ กลัวมึงก็อย่าทำแบบนี้สิมึงทำเด็กมันก็ต้องออกไปแสดงความคิดเห็น พูดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้จับ มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้หน้าหีบังคับเขาทุกอย่างเออแต่ถ้า
เออ
แล้วไปอยู่ที่ไอ้สโมสรตำรวจก็ถามไอ้ตำรวจเอ้ยพวกมึงก็ตั้งสามดาวเป็นถึงกับผู้กำกับเนี่ยมึงไม่อายเหรอมึงจับเด็กมาเนี่ย กูรู้ว่านายสั่งไอ้เหี้ยมึงจะให้มันสั่งทำไมมึงก็ลาออกแล้วยังไงมึงก็มีบำนาญกิน เออมึงไม่ต้องมาให้พวกกูด่าด้วยไม่ต้องมาให้ประชาชนสาปแช่งมึงอีก
อืม
ถามมันอย่างเงี้ย
อืมโอ้โหเดินหนีเลยสิ
มึง
เจอมุกนี้เข้าไป
เออ มึงจะอยู่ทำเหี้ยอะไรเงินเดือนก็มีแดกเนี่ยเรียนมาเนี่ยกว่าจะมาได้สามดาวเนี่ย มึงลองคิดดูที่ศักดิ์ศรีขนาดไหนแต่เดี๋ยวนี้พวกมึงอะไม่มีศักดิ์ศรีเลยเออ
เออ
ไหนมึงบอกว่ามึงต้องรับใช้ประชาชนมึงต้องอยู่ข้างประชาชน
อืม
แล้วมึงจับเด็กมาเนี่ยมึงจับทำเหี้ยอะไรหน้าหนังหีถามมัน เออ กูก็เบื่อจะด่ามึงแล้วไอ้หน้าหีด่าจนมดลูกเคลื่อนหมดแล้วไอ้หน้าหีพวกมึงยังหน้าด้านกันเลยไอ้สัตว์ ด่ากับมัน แต่ตำรวจเขาก็ดีเนาะเขาก็ พยายามพูดดี ก็พวกเด็กๆมันก็ไปเอาป้ายเอาโบไปปลูกเขาก็เดินมาตรวจ เขาก็บอกพี่จริงอ่ะถือเอาก็ได้ไม่ต้องมาผูกใส่ประตูเขา
อืม
อืมเจ๊ป้าก็แกล้งว่าเออเขาก็ออกไอเดียให้ดีนะ ว่าอย่างเงี้ยก็แกล้งพูดให้มัน แล้วตอนนี้ก็บอกเขาก็เดินมาตรวจ มามาตรวจไป ที่ผูกกันน่ะป้ายอ่ะ
ครับครับ
แล้วก็มาตรวจก็บอกเออไม่มีหรอกไอ้หน้าซางหีไม่มีหรอก
<laughs>
อืม <laughs> ก็ด่ามันแกดูว่าเด็ไม่มีหรอก
โอ้โห เฉียบขาด
มีแต่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย
อ่าเยี่ยมมากนะฮะ
อืม ก็บอกกับมันทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎหมายทุกเดี๋ยวนี้เนี่ยประชาชนเขาไม่ยอมแล้ว แต่ก่อนนี้เขายังเออไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้ยิ่งพูดยิ่งอยู่ยิ่งนานเข้าเด็กมันก็ยิ่งรู้ประชาชนก็รู้ ทั่วโลกก็รู้ไปหมดแล้ว
อืม
มึงไม่อายเหรอไอ้เหี้ยถามมัน
อืมเออเออ
เออมึงทำแบบเนี้ยไอ้ประเทศชิบหายเนี่ย เออกูละอายจังเลย พอพอเห็นหน้าชาวต่างชาตินั่นแหละ เออ กูอับอายขายขี้หน้าไอ้เหี้ยจังไรมึงรู้ไหมประเทศไทยเนี่ย มีศักดิ์ศรีขนาดไหนมึงรู้ไหมนานาชาติทางนั้นแหละบ้านเราเนี่ยกี่ประเทศที่อยู่ใน อยู่ในบ้านเมืองเราเนี่ย ทั้งผู้หญิงก็ไปเป็นเมียฝรั่งเออก็ได้เงินมาก็มาซื้อที่ซื้อทางมาสร้างบ้านซื้อคอนโดไอ้เหี้ยแต่พวกมึงอะ ทำลายทุกอย่าง ทำลายให้มันชิบหายหมด จนกระทั่งคนอยู่เนี่ยจะกินยังไม่มีเลยตกงานกันมึงจะเอายังไงเนี่ย ถามมันมึงทำเพื่ออะไร
อืม
เออ ศักดิ์ศรีนี่ไม่เหลือแล้วพวกมึงไงนามสกุลขี้หีเนี่ย มึงทำดีนะใครเขาก็รักเขาก็เออ เชิดชูนี่ไอ้เหี้ยมึงทำให้หมดเลยวงตระกูลมึงไม่มีอะไรเหลือแล้วไอ้ชิบหาย
เออไอ้นามสกุลจันทร์อังคารโอชาเนี่ยนะ
เออ แม่ไอ้สัตว์ แล้วก็ลองคิดดูสิว่ามันทำกับประชาชนอย่างเงี้ยเด็กเด็กโอ้โหมันลำบากกันหมดใช่ไหม
อืมครับ
เออ ไอเด็กที่มันออกมาสู้เออสู้สู้จนติดคุกอะไรแต่ต่ออะไรแล้วผลสุดท้ายมึงก็ต้องปล่อยมัน
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วมึงจะมึงจะประจานตัวมึงเองถึงขนาดไหนเออ มึงทำดีๆสิมันก็ไม่มีปัญหาเนี่ยเงินภาษีพวกกูเนี่ยที่มึงเอามาจับพวกกูเอามาซื้อกระสุนยางซื้อแก๊สน้ำตาเอามาจ้างไอ้คอผอไอ้พวกหน้าหีเนี่ยเออ แล้วมึงก็ บีบบังคับทุกอย่าง รังแกประชาชนจนต่างประเทศเขาทนไม่ไหวและไอ้หน้าหีมึงรู้กันมั่งไหมเนี่ย เออมีประเทศไหนเขาทำแบบนี้ มึงคิดว่ามึงจะทำได้โดยที่ มึงมึงอยากทำอะไรก็ทำได้เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยโลกเขาไปถึงไหนแล้วไอ้สัตว์ เออเขาไม่ใช้แล้วไอ้ที่มึงซื้อมาเนี่ยไอ้พวก ไอ้พวกเครื่องบินรถถังเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาใช้ เขาจับทีเดียวเขาก็ยิงหีแม่มึงถูกแล้วไอ้สัตว์
<laughs> ยายเป้ายังรู้เลยดูสิ
อืม อ่า ไอ้เหี้ยแต่เราพูดไม่เคยถูกแค่นั้นแหละ
เออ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 
อืม ไอ้หน้าหี
อืม
เออแต่วันนี้มันก็ยังแต่มันน่ะไม่มีบุญคุณหรอกมันจับเด็กไป เออมันก็เอาไปใส่กำไลแล้วก็มีคดีใช่ไหม เออมันน่ะไม่มีความดีหรอก แต่มันก็ยังยังไม่จับซ้ำอีกเหมือนเหมือน เหมือนน้องเบญจาแบบว่าเอาไปติดคุกตั้งหลายเดือนใช่ไหม
อืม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 
เออ ดีแล้วมันคิดถูกแล้วที่มันปล่อยเนี่ยถ้ามันไม่ปล่อยแล้วก็ มดลูกเคลื่อนกันเป็นแถวเลยไอ้หน้าหีเคลื่อนไปอยู่หน้าหีแม่มันเลยแต่เนี้ย ไอ้สัตว์ เออมีอย่างที่ไหนอ่ะเออพวกกูก็ตามไปกันสิเออแต่รู้สึกว่าคนเขาก็เจ็บแค้นกันเยอะนะเออ
อืม
แต่ว่าคนไทยเราเขาโลกสวยนั่นแหละก็ยังไม่ยังไม่เจอความลำบากมาก นี่ก็กำลังจะอดตายกันหมดแล้วทำอะไรก็ ขาดทุนเจ๊งกันชิบหายไปป่วงหมด เออนอกจากไอ้คนที่เขาค้าขายเก่งๆอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็ไปเปิดบูธเปิดตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีรถต้อง ต้องคนเคยขายคนไม่เคยขายค่าที่เท่าไหร่ งานงานวันวันหนึ่งอ่ะ ค่าที่ก็เป็นพันอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
แต่ยังบอกประเทศไทยเรามันไม่มีอะไรที่จะรองรับชีวิตคนไทยแล้ว มันทำมันทำซะเหี้ยหมดเลยเออ แล้วอีกหน่อยมันจะมันจะเอาเงินที่ไหนอ่ะ เออกู้เข้ามาก็เป็นหนี้ตั้งเยอะตั้งแยะเป็นหนี้ไม่พอพาประชาชนเดือดร้อนอีก ของก็ขึ้นเอาขึ้นเอา มันจะอยู่กันได้ไหมล่ะ อืม บางคนก็ยายเนี่ยหนูอ่ะ ไม่มีเงินเรียนจบม หกแล้ว
อ๋อ
คุณยายคิดยังไงที่พวกหนูเสนอไปว่าให้ เด็กให้ผู้หญิงเราเนี่ย ที่เป็นเมนเนี่ยให้ใช้ผ้าอนามัยฟรีก็ดีนะลูกเพราะว่าเงินที่มันโกงเราไปกินน่ะมากกว่านี้
อืม โอ
แล้วก็เงินที่เราเสียภาษีเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ย
้
เออผู้หญิงเราไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยต้องเสียภาษีทั้งชีวิตเนี่ยมันต้องมีอะไรมาตอบแทนชีวิตคนไทยมั่งก็ว่าอย่างเงี้ยเนาะ
อืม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 
เออ ก็แค่ผ้าอนามัยมันจะกี่ตังค์กับมันใช่ไหม
อืม
เออก็ เหมือนกับประชาชนนั่นแหละ เออถ้ามันสร้างสร้างโรงเรียนให้เด็กเรียนหนังสือเนี่ยเด็กมันก็ต้องเก่งกันใช่ไหม มันก็จะมีความรู้มีการศึกษาเออประเทศเรามันก็ไม่ได้พัฒนามันก็ เออกูไม่อยากทำงานประเทศไทยกูก็ไปทำงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะไปกันได้ถ้ามันมีการศึกษา นี่ การศึกษาก็ไม่ดีเออ จบมาก็ไม่มีงานทำเด็กๆมันก็กำลัง โตกำลังเป็นสาวกันเนาะ เออมันก็รู้จักยายเป้าทุกคนนะเข้าไปก็ยายเป้ายายเป้าถ่ายรูปนะ
อืม
เออ เออก็บอกเออช่วยช่วยกันนะลูกมีอะไรก็ ไปคิดกันส่วนมากพ่อแม่ก็จะบังคับลูกกันแหละ ไม่ให้ลูกออกไป กลัวโดนจับกลัวอะไรแบบนี้แต่ไม่กลัวหรอกว่าชีวิตลูกข้างหน้าจะทำงานอะไร
อืมอืมอืมจริงจริง
เออ
อืม
มันไม่คิดหรอกมันต้องคิดยาวๆคิดว่าเออ
เออถูกต้องยายเป้าโอ้โห แหลมคมมาก
เราลำบากวันนี้เออแล้วคนเรามันต้องสายตายาวหน่อยคิดยาวๆไว้ชีวิตข้างห่น้าใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นเรานี่มันแหมยังไงก็ได้
นี ยายเป้า
เด็กเดี๋ยวนี้เขา วิวัฒนาการใหม่เรื่อง ชีวิตของเขาจะอยู่ยังไงอะไรยังไงจะทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เรียนจบไปจะมีงานทำหรือเปล่า
เด็ก เออใช่ งานทำเพราะว่าเถอะเงินจะเรียนยังไม่มีเลย
โอ้ชิบหายแล้วหนักเข้าไปอีกพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
อืม
ใช่ไหมเงินจะเรียนยังไม่มีเลยจบมหกอ่ะมันต้องมันต้องอะไรเขาเรียกอะไรพัฒนาไปทำงานเหรอ
อืม อืมต้องต้องต้อง
เออ หาหาเงินเรียนเอง
ทำงานหาทำงานส่งตัวเองเรียน
งานก็ไม่มีแล้วจะทำยังไงเงินก็ไม่มีเรียน
อืม อืม
เออ เด็กๆอ่ะมันก็เล่าให้ฟังเนาะมันก็
อืม อืม
มันมันก็ วาดภาพชีวิตมันสูงไว้อะนะเออมันจะต้องเรียน เรียนจบเออทำงานด้วยเรียนด้วยเอองานก็ไม่มีทำจะทำยังไง อืม มันทำให้ชีวิตคนลำบากมากนะเพราะมันไม่ได้วางแผนการ อะไรไว้ให้กับเด็กๆเลยไอ้เหี้ยมีเท่าไหร่ก็กู้มีเท่าไหร่ก็โกงไปซื้อเหี้ยอะไรไม่รู้ทั้งรถถังทั้งเครื่องบินอะไรของมันก็ไม่รู้เรือดำน้ำเออ
จริง ตังทอนมันเยอะตังทอนมันเยอะ
ไอ้เหี้ย เออ ไอ้เหี้ย ทุกอย่าง แม่ไอ้ส้นตีน หีเหอก็ซื้อกันจังเลยไอ้สัตว์
<laughs>
ไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ยไอ้ที่มีประโยชน์นี่ไม่ทำกันเลย
เออ เออ
ชีวิตมันเห็นชีวิตคนเป็นทาสไง มันจะให้พวกเราเป็นทาสมัน
อืม อื
เออมันหมดสมัยแล้วไอ้เหี้ย
ม
เดี๋ยวนี้โลกเขาแข่งกันเขาไปถึงไหนแล้วเรื่องการศึกษาวิทย เออ ทุกอย่างมันมันเราเทียบเขาไม่ได้เลยไม่ว่าไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
อืมใช่ครับผม
เออก็คิดว่ายายเป้าก็ว่าพ่อแม่น่ะอย่าไปอย่าไปว่าเด็กเลยวันหน้าเราก็ต้องตายจากเขาเขาก็ต้องใช้ชีวิตของเขาไป เราดูเอาว่าทุกวันนี้มันเป็นยังไง อย่าคิดเห็นแก่ตัวเลยคิดอย่าไปคิดว่า โอ้ยก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ตายมันไม่ใช่
อืม
เออ ข้างหน้าน่ะ เราต้อง พัฒนาการชีวิตประเทศ เราให้มันดีขึ้น ทำไมประเทศอื่นเขายังทำดีได้เลยใช่ไหม
อืมอืม
คนเราถ้าเก่งอ่ะ มันก็สั่งทำอะไรทำอะไรมันก็ทำได้หมด นี่ไอ้เหี้ยคิดอย่างเดียวกูจะเอาแต่เงิน เออจะให้แต่ประชาชนหาให้แดกจนมันไม่มีใครเคารพนับถือแล้วอ่ะ
อืม
ยิ่งต่างประเทศเขายิ่งไม่มองเลย
โอ้โหยายเป้า
เออ
เบาๆนะฮะอืม
เออ อ่า ไอ้นามสกุลขี้หีเนี่ยไปไหนเขาก็ไม่ต้อนรับแล้ว
เออไอ้จันทร์อังคารโอชาเนี่ยนะมึงไอ้เหี้ยนะฮะ
เออ เออ ไอสัตว์ไม่รู้เรื่องมั่งเลยอืม
เออ
ดูสิเขาทำอะไรก็จับทำอะไรก็จับมันจะไปจับทำไมเด็กมันแสดงออกมันไม่ได้มีอาวุธร้ายไม่ได้มีอาวุธอะไรไปยิงไปฆ่าเด็ก
อืม
ไอ้เหี้ยนี่มึงออกมาเนี่ยมากันเต็มเลยถามว่าอายไหมเนี่ยมึงออกมาทำไมกัน
อืม
เออแม้เกียมเอาคอผอมาตั้งตั้งตั้งเจ็ดคันรถ
อืม